กล่องสุ่มชุดนอนไม่ได้นอนค่ะโมยาวเซอร์ไพรส์เวอร์ กล่องสุ่มจริงๆ
นี่คุณขายชุดนอนไม่ได้นอนจริงปะเนี่ย
Lady Jackie ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นในส่วนของแบบการนอนเยอะเกินไปอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรทำมันก็เลยนอนเยอะก็เลยอยากลองแบบไม่นอนดูบ้าง
ซึ่งวันนี้เราก็เลยแบบไปหากล่องสุ่มเพราะว่าเห็นทุกคนเขียนมาในแบบคอมเมนต์ว่าอยากจะเห็นเราอะเปิดกล่องสุ่ม
โอเคถ้าอย่างนั้นเราจะเปิดกล่องสุ่มที่ชื่อว่ากล่องสุ่มชุดนอนไม่ได้นอนค่ะ อันนี้ก็คือกล่องสุ่มชุดนอนไม่ได้นอนซึ่ง
ปกติของเราที่เราใส่ชุดนอนเนี่ย
ก็คือได้นอนค่ะ
ก็คือจะเป็นในส่วนของเสื้อยืดตัวใหญ่ๆกางเกงยาวหรือว่าจะเป็นในส่วนของ
ชุดนอนของคุณไอซ์พาร์ดี้ที่ค่อนข้างเรียบร้อยวันนี้เราก็เลยจะมาในส่วนของชุดนอนไม่ได้นอนฉันจะเปิดเลยได้ไหม
ได้ก็เปิดเลยให้คนได้รู้ว่าแบบมันยังไง
ซึ่งฉันจะบอกก่อนว่ากล่องสุ่มนี้เป็นกล่องสุ่มจริงๆที่ร้านชุดนอนไม่ได้นอนเขาทำ
ไม่ได้แบบว่าอยู่ไปซื้อมาแล้วก็ยัดยัดยัดรวมกันไม่ใช่นะจ๊ะก็คือทีมงานก็ไม่รู้แจ็คกี้ก็ไม่รู้
แต่ที่รู้ก็คือ แน่นกล่องไปเริ่มดูก่อนถ้าสมมติว่ามีแบบตัวสวยๆตัวที่รู้สึกว่าเฮ้ยใส่หน่อยก็ยาวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทดลองใส่ดูอ่ะไปในส่วนของคัตเตอร์อ่ะตอนนี้ขอเป็นเพลงโรแมนติกไป เอานะ
ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า
โอ้โหสุดยอดเซอร์ไพรส์เวอร์เปิดมาเจอกล่องข้างในอีกทีนึงโอ้โห อ๋อเขามีหลายราคา
อันนี้เป็นพรีเมียมอันนี้เป็นราคาประหยัดแล้วในกล่องก็คือมีอันนี้ให้ซึ่งคืออะไรก่อน
รูปเธอ
อุ๊ยดู
เพลง Leave the Door Open ไป เอามันไปตากหัวทำไมใส่แล้วไม่เซ็กซี่วะ
เราจะเอาอะไรกันก่อนดีระหว่างหรูหราโดนใจกับราคาเบาๆงบประหยัด
แพงๆไปก่อนไหม
แพงๆก่อนเริ่มค่ะ
แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า
พอเปิดมาแล้วเป็นอย่างนี้เว้ยผูกโบให้อ่ะอยากให้พี่มากระตุกโบจังเลยอะค่ะ นี่เวลาพี่กระตุกพี่ก็จะแบบ อ้าวติดอ้าวติดอ่ะพอ นี่หนูไม่มัดผมสิลูกเขากระตุกแล้วมันติด
นี่คุณขายชุดนอนไม่ได้นอนจริงปะเนี่ย
มันแบบมัดเบาๆอ่ะเอาละนะ1 2 3
แจ็คกี้จ้า
มันใส่ได้จริงๆใช่ไหม อ่ะชุดแรกค่ะสีชมพูยั่วเย้วแม่ ฉันขอไม่บอกชื่อร้านแล้วกันนะอาม่าหรือเปล่าเอาอะไรมาไว้นอนก่อน
มันใส่ๆหรือเปล่า
มันไม่ใช่อ่ะยาวด้วยอ่ะ หลังด้วย
แล้วมีปากด้วยโคเชด้วยโห อันนี้ได้นอนไหมเต็มอิ่มบอกได้แค่นี้ไปต่ออ่ะให้โอกาสสีม่วงกางเกงอยู่ไหนก่อน
เออ
อันนี้เป็นยุ่ยเยี่ยวแบบนี้อ่ะข้างล่างก็คือไม่ต้องใส่ดีดีอ่ะบายไปต่อ
ฉีก
ก็เอาเลยฉันตื่นเต้นทุกครั้งกับการคลี่ออกมาเลยอะ
อันนี้อันไหนข้างหน้าไหนข้างหลังก่อนแล้วแต่ใจศรัทธา
วันไหนที่รู้สึกว่าอยากเน้นโชว์ข้างล่างไม่อยากเน้นโชว์ข้างบนใส่อันนี้เพราะว่าอันนี้เนี่ยตรงนี้มันปิดแต่ถ้าสมมติว่าวันไหนอยากรู้สึกอยากโชว์ข้างบนให้อันนี้เพราะว่าให้ผู้ชายกระตุก
อ้าวโปมอีกแล้ว
คุณพี่ไฮ อ่ะ ฉันนึกออก
เอาเป็นสีสันสวยงามดีกว่านี่เธอ อันนี้ฉันใส่ไม่ได้ละเพราะอะไรรู้ป่ะใหญ่เกินแม่
มันแบบได้หรอไม่มันยืดอยู่หรือเปล่าอันนี้คือตัวใหญ่หรือยาว
ตัวใหญ่
อยู่ไว้อ่ะ
มันใส่ให้มัน
ไม่ใส่ให้มันดูเป็นแบบย้วยๆอย่างงี้หรือเปล่าเออ
อายุอ๋อมันเป็นสไตล์ย้วยเหรอ
มันเป็นใส่ย้วยใส่ย้วยไง
อ่ะทุกคนอ่ะตามนั้นนะได้แหละก็น่าจะไม่ได้นอนแหละมั้งแล้วแต่คนชอบสีฟ้าดูเป็นผ้านุ่มๆอ๋อ อันนี้เป็นเสื้อนอนแบบปกติแต่ไม่มีกางเกงก็เลยไม่ได้นอนได้ใช่ไหมได้นอนอ่ะอันเนี้ย
อันนี้คือไม่ต่างกับชีวิตประจำวันฉันเลยอ่ะเอาต่อไป
อ้าวไปใส่ร้ายเขากางเกงอยู่นี่สีไม่ตรงกันลูกกล่องสุ่มจริงๆสุ่มอะไรขนาดนั้นนี่คือสีกางเกงจ้ะและนี่คือสีเสื้อ
แต่บอกตรงๆเดินออกมาอย่างนี้เอาอะไรมาไม่นอนก่อน
ทันโทษ2 ทุ่มก็หลับแล้วแม่เอ้ยโอ้ ไปต่อเปิดใจชุดสีขาวเธอฉันว่านะมันไม่ได้แน่เพราะอันนี้ชุดยาวมากเอาตรงๆเลยนะตรงๆเลยนะ
ว้า
สีตกแม่รอยสีตกอยู่นี่แม่ แกงกูแล้วเนี่ย คุณเงียดเนี่ยสีดำแล้วกันสีดำต้องยั่ว อะไรแบบนี้มันต้องอะไรแบบนี้สิแม่ อะไรแบบนี้เนี่ยคล้องเข้าไป้งี้อันนี้แหละเขาเรียกว่าชุดนอนแล้วก็ไม่ได้นอน
โอ
อย่างเงี้ยได้อะผ่านอันนี้คือดีแต่ข้างในใส่อะไรอะเธอไม่ต้องใส่อะไรเลยเหรอ
ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่
ลูกไม้นะคะเป็นในส่วนของลูกไม้ออสเตรเลีย
แล้วก็เป็นในส่วนของกระโปรงที่เป็นบานๆนิดนึงใส่แล้วก็รู้สึกว่า
เป็นแบบสาววัยมหาลัยที่แบบแอบแรดนิดหน่อยเป็นการเดบิวต์อะ
ชุดนอนแม่จ๋ามันคือชุดนอนที่แบบเรียบร้อยคือตรงนี้ก็คือเป็นผ้าที่แบบพร้อมที่จะสะบัดเปิดตลอดเวลาอะไรแบบนี้
เปิดเลยคะ
เปิดอะไรโชคอเมซอน <laughs> ว่าแล้วคลิปเปียปิว
<laughs>
ตัวสุดท้ายแล้วเธอเป็นเสื้อแล้วไม่เน้นใส่กางเกงข้างล่างอีกแล้วเป็นในส่วนของ
ผ้าลินินที่นำเข้าจากอิตาเลีย
ไม่ใช่ค่ะ Cambodia โทษทีแล้วก็เป็นในส่วนของลูกไม้บริเวณตรงนี้นะคะถามว่าใส่ได้ไหม
ใส่ได้แต่ใส่แล้วก็จะแบบหลวมๆนิดนึงดูน่าค้นหา
หรูหราจบไปแล้ว ล่ะค่ะด้วยค่ะที่เมื่อกี้เราค่อนข้างที่จะ
กี้จ้า
ฉันก็อธิบายความรู้สึกฉันไม่ถูก เรามาที่ความหวังใหม่นะคะ นั่นก็คือกล่องสุ่มราคาเบาๆ ในงบประหยัดเย้
ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า กุ๊กกรู ยังไง
แต่อันนี้ฉันก็ต้องให้ร้านเขานะ แพ็กเกจเขาค่อนข้างดี และมีสติกเกอร์เขียนว่า
Thank you เห็นลายไหมจ๊ะ
ลายที่เป็นดอกเป็นดวงนี้เป็นวงกลมสามเหลี่ยม ฉันบอกตรงๆว่า
เคยเห็นจากกางเกงหลานฉัน ฉันจะเปิดอันนี้ก่อนเลยละกัน
แจ็คกี้จ้า
ทุกคนพร้อมกัน1 2 ไป5สิเพนยาเสื้อมาอีกแล้ว แม่
เสื้อแล้วคือไม่ถามไซส์ฉันเลยว่าฉันจะสามารถใส่ได้ไหม
แล้วคือมากับกางเกงไม่ใช่กางเกงว่ะ เป็นเสื้อว่ะลายเดียวกับกางเกงหลานฉันเลย
คือฉันรู้สึกว่าฉันไม่ต้องพูดอะไรแล้ว คนที่ดูคลิปนี้น่าจะเข้าใจ
จะกรี๊ดแล้วนะ อันนี้ห่อมาแบบน่ารักน่ารัก เป็นความหวังใหม่ เป็นสีชมพูนะ
เป็นเสื้อที่เป็นลูกไม้อิตาลี
ความยืดอยู่ในระดับประมาณ 70%
หมายถึงว่าเหลืออีก 30% สำหรับยืด อีก 70 คือ
ยานแล้ว เซ็กซี่ไหมก็เซ็กซี่แหละ แต่อาจจะไม่ใช่ในยุคเรา แค่นั้นเอง อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อะโถ อันนี้ฉันให้ แต่ชุดเขาหอมทุกตัวเลยนะ เปิดมาก็คือกลิ่นหอม ก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มต้องเข้าเนาะเทปนี้
ในส่วนของลูกไม้ น่าจะเป็นสีครีมแหละ
แล้วข้างหน้านี้เผื่อใครจะไม่เห็น detail เป็นในส่วนของกระดุมเม็ดเล็กที่สามารถเปิดได้ถึงตรงนี้เลย 1 2 3 คือถึงเอว
ดังนั้นก็ถือว่าใส่สบายๆ
สำหรับเทปกล่องสุ่มชุดนอนไม่ได้นอนวันนี้ ข้อสรุปก็คือ ได้นอนค่ะ
โอเคค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้
แล้วอยากจะได้ชุดไหน inbox มาบอก คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เราให้ไปเลยฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง ring ring นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วย
ดูก็รู้จากคลิปนี้ว่าเราต้องการกำลังใจเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ Lady Jackie ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า